สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ มาแล้วมาอีกแล้วมื้อนี้สุเลครับนายพรานเพิ่นสิพามา เหมาหนองว่าซั่นว่า เป็นตาเหมาเท่าใดก็บ่ทันฮู้คือกัน นะครับ คืออยู่บ่พาน
คือเลย
อู้ยหนองบ่ใหญ่เลยพี่น้องครับอยู่กลาง
มันสวมมันตบคอใหญ่
เด้ อยู่กลางสวนยางเพิ่นพี่น้องครับนี่ครับสิมาเหมาหนองกันมื้ออื่น โอ้ฮอดบ่ คนนั่นร้อยกว่าโล เพิ่นว่าเท่าไหร่กับเจ้าของเพิ่นนั่น
สิบห้าต่อใดดอกว่าห้าร้อยเนี่ย
สิบห้า พันห้าติ น้องนี่พันห้าพี่น้องไปตะคือบ่ครับนี่ อันนี้ อิหยังอันนี้
พักเศษ
โอ้พระเกษตรน้ำนี่นี่ ว่าสิพากันมาเหมาหนองครับพี่น้องครับพากันมาเมืองหนองนี่ครับพระลากับสุเรอ้วนกับอันนายพรานกับสุเรนะครับนี่ หนองใหญ่เติบเลยพี่น้องเพียมันยาวมาหอดพี่นะครับมาเดี๋ยวจะลอยผ้ามาเบิ่ง เดี๋ยวก็หยัดกลับกล่องก่อนเอ้ากลับหน้ากล่องมาเบิ่งทั้งหน้าพี่น้องมาดิ อุ้ย
มาจอกอยู่
อู้หนองบางใหญ่ตัวนี้ อ้าโถพันหาวะติ ปลาก็สิพอได้อยู่ตัวพอได้อยู่จักร้อยโล
ได้อยู่ดอกร้อยโล
มันยาวเนาะโว้ปลาคอบ่นั่น โอ้ โถ แม่นบ่โยน โยนขี้ดินลงมาจ้ะ
เห็นหัวเนาะ
เว้ยหาโยนขี้ดินลงมาจาดกันนะเว้ย เว้ย พันหาว่าซั่นครับสุเลว่าไปต่อเขาเจ้าได้อยู่ดอกว่างหาร้อย คันสิได้ก็ได้พันหนึ่งติแม่นบ่เพิ่นสิให้บ่ล่ะ คันบ่ได้พันสองเอาเนาะ
ปลายังบ่ได้สูบยุเถื่อ
น้องอยู่กลางป่ามันกลาง
ปีบ่ได้สูบ
จักปีก็
สามปีเลย
สามปีเลยถามเขาเจ้าน่ะ ป๊าดน้องสามปีพี่น้อง
มีแต่เอียนเขาเจ้าวะ
โอ้ มีแต่เอียน มีแต่ปลาไหลอ่ะ น้องมันย่างหอดพี่ตัวนี้ โอ้เพี่ยซัดมาหอดพี่เลย น้องมาง่ายเลยพี่น้องเลย เป็นไงครับพี่น้องครับพันหาแล้วสิไปขอตัวเพิ่นอยู่สุเรียป่ะ น่าสิได้อยู่ประมาณพันสองนี่แหละพี่น้อง
เบิดมือว่าบ่ได้บ่ใส่สองเครื่อง
อ๋อโถ
ใส่สองเครื่อง
เขาจะเอาเครื่องมาลง
เขามาเสร็จเลย เป็นอีแสนมันซ่ามาถอย
มันเป็นหนองเก่าแก่ได้นี่เนาะเบิ่งสีน้ำยังเป็นแบบ สีลักษณะนี้พี่น้องครับ
ใส่อึ้งๆหลายอีหลีเลยนี่
แม่นแล้ว
เต้
บ่หันแล้วโอ้เจ้าของ
ย่ามอึ่งนั่น
เออ อึ้งเข้าอึ้งบักแดงวันเฮาหลาย หลายหลายจนบ่เอา
พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ครับมื้ออื่นสิมาสูบหนองปลาครับผู้ใดอยู่ใกล้แถวนี้มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเหมาหนองน้ำกันพี่น้องครับมากินข้าวปลา นะครับ เรียนเชิญแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับพี่น้องครับ บ้านจานร้อยครับเขมราช มุกดาหารอำนาจเจริญครับผู้ใดอยู่ใกล้เส้นนี้ขึ้นมาครับพี่น้องมาสูบหนองปลาน้ำกันมื้ออื่นครับสิเตรียมเครื่อง เตรียมเครื่องสูบน้ำมา ย่างกินไล่พอได้ปลาโตก็กินกุ้งกินซิวเอาเฮาพี่น้อง มาเล่นมามัวน้ำกันพี่น้องครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใด อยากมาสูบหนองปลาน้ำกันมื้ออื่นนะครับนี่ก่อไผ่บ้านนี่ ปลามันสิเขามันอยู่ในนี่เอเล่เลยนี่ นี่มองน้ำพันอยู่นี่กับหกคือกันนั่น อู้ขันมันสูบออกนี่ สิมีขอนไม้ขอนหยังหลายอยู่ในอยู่ใต้นี่
นี่ของเขาใหม่
ฮะ
โอ้ยควันใหม่อยู่คน
นั่นแล้วปลาอยู่ในโกนตัว
คอใหญ่ได้นี่สวบปิดตบ คอใหญ่ของเถดีบ่เห็นบ่
เจ้าเห็นอยู่ทีเดียวนี่เจ้าเห็นโตมันบ่
เออมันสวบอยู่นี่
บ่อนเลยคัน
อืม
ไฟมันลอยถิ่นลง
วางงาล่าง
แสดงว่า
นี่พอดีกิน
มันสิมีปลาใหญ่อยู่ดอกกัน
เอาเครื่องมาซ่าเอาเครื่องใหม่มาร้อนมือ
สองเครื่องบ่
ยำตัวมาแต่เช้ากัน
บ่อันคัน
เที่ยง
คันออกมาเที่ยงจังได๋ก็ค่ำคันออกมาเช้าจังได๋ก็ฮอดแลงก็สิพอดีแหละ
เออ คือเอา
แต่ว่าฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดอยากมาเล่นน้ำมากินปูกินปลากินข้าวปลา นะครับมื้ออื่นมาได้พี่น้องครับ
ปลาบ่ปลาโคได้
ใส่ใส่
โอ้แม่นี่
ใส่
นี่ฟูลง
โอ้นั่นลีนั่นปลาคอนั่น
สุนสุนสุนนั่นที่ไหน
เดี๋ยวเราซูมซูมให้พี่น้องมาก่อน ใส่ปลายใหม่เจ้า
สุนลงไป เห็นเด้ดำๆหน่อยไม่เห็นบ่
โอ้ยแล้วแล้วแล้ว
เออ สุนลงไป
เขาไปอีกยาวไปนี่ก็บ่หนีนะฮะไงวะ
แม่นบ่
เออค่อยๆที่
ซูมระดับห้าพันเมตร
เออหาพันเมตรสามเมตรขึ้นอยู่บนนู้น
โอ้ลงซะเนาะ ใส่ล่ะตัวปลา
เติมดำ
โอ้ขอยบ่อยู่ในกล่องก็คือบ่เห็นสิ
บ่เห็นนะ
โอ้นั่นเห็นแล้วแล้วนั่นนั่นนั่น นี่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  นั่นเด้ไปล่ะโอ้ยลงแล้วลงแล้ว
อืม
โอ้พ่อมีอะไรกินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมาอื่นผู้ใดมา
เอากล่องจับไป
เอาสัตว์เบิ่งดู จึ๊บ โอ้ก็มันสมวกถือได้หั่น โอ้แน่นอนแน่นอน
ซักกินหลายตัวได้แต่เช้าวันนี้
แม่นบ่ <laughs> ซักกิน คันได้เว้าเนี่ย คือว่าเขาติดหูดังลงไปหมดเอารถสั่น
เที่ยงก็มาสักไฟซักเอากินหลายตัวเลย
นี่จะไปจะไปทอดอีกก้อยนี่
เออ
นี่นี่
ใส่
นี่ทอดอีกก้อย
โอ้แสดงว่ามันเดือดมันขึ้นเนาะ โอ้นั่นนี่นั่นพวกรองอยู่นั่น โอ้ก็ซ้ำนี่ก็ถือว่าลูกมันได้นั่น
นั่นเนาะ ลูกหลานมัน
ว่ามีหลายอยู่พี่น้องครับมีหลายอยู่ เอาเอาเอาเลี่ยนเชิญพี่น้องมืออื่นครับผู้ใดว่าง เว้นผู้ใดอยากมากินข้าวปลาน้ำทีมงานจันร้อยนะครับ สุเรพานเยี่ยมพระล่าเชฟใหม่มานี่เบิดครับมืออื่นนะครับสิพากันมาเอาเครื่องมาติดตั้งมาสูบหนองปลา
ประมาณลงมาทางอีเต็นมาลงมาทาง
เอาลุยแตนมาได้บ่
พูด
ลัดลัดให้มันมาบ่
บอเลยให้มันไปมันจะมีทางลงมานี่เกี่ยวกับมัน
โอ้นี่ก็เข่งไงเนี่ย
เออเขาจะกวนมันเร็วเขามันนี่เขาตั้งแคมป์อยู่นี่
โอ้ยโอเคโอเคเลย รถมาหอดเนาะ
อืม แล้วทั้งของให้มันเขากวนเร็วเลย
น้องบักใหญ่เลยพี่น้องนี่สูบเบิดมือผู้ใดจังสิบกเลิกไปไหนประมาณเพียงไหน เพียงเอวบ่เพียงเอิกปุ่นน่ะ
เออวางมันเลิก
ร่วมกี่ตมเลยนี่
วางมันเลิกผิดแล้ว
โอ้แสดงว่าอู้ผู้บอลนี่ลีผุนบอลอยู่พุ่น
มันนี้ว่าง วาง เลิกผมตื่นเบิ้มือเลย
มืออื่นมากก็สิ เอาเหล่าไหไก่โตมาไหว้ปูสักวันแล้วขอเหล่าสักวันแล้ว
ไปเลิก
เออเอาไหไก่โตมาไหว้ปูสักวันได้ เพราะว่า
ปูปู
ต้องขอเพิ่นสักวันแล้ว เจ้าของหน้าเพิ่นว่าให้ เจ้าของน้องเพิ่นว่าให้พันหานะครับสุเรียว่าสิไปต่อจากพันหนึ่งมาสั่นกันบ่ได้อีหลีกับพันสองพี่น้องนะครับ หรือว่าแสเพิ่นพันหารถก็ได้ เพราะหนองมันใหญ่มันยาวอยู่พี่น้อง ก็ต้นก็จะเป็นหลืบเป็นหยังเข้าไปครับมองกกไม้ล่ม นะครับ เป็นหนองเก่าแก่น่าสิหลายอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้สูบหลายปีแล้ว มื้ออื่นเฮามาลุยกันนะครับ ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใด อยากมาเล่นน้ำจานลอยมื้ออื่นอยู่บ้านนะครับสูบหนองปลาเตรียมเครื่องมานะครับออกมาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็ได้พี่น้องนะครับมาฮอดปีจักบ่ายโมงบ่ายสองพอดีน้ำกำลังลด คันมาแต่เช้าเฮาก็สิออกมาแต่เช้ามื้ออื่น มันต้องออกมาแต่หกโมงเจ็ดโมงเช้าพุ่นละทีมงานเครื่อง แล้วสิจัดแจงไว้ให้เอาบักสะจวดจ้างเพิ่นแล้วเพิ่นจังสิมาให้ยามมื้อเช้า <laughs> นี่นี่เห็นบ่ม่วนใกล้ๆก่อนนี่ บ่มองขึ้นมาข้างตัวนี่ เออมันแดดเด้ คันสมัยตะกี้เฮาจอบยิงเอาเนาะ สมัยแต่เป็นบ่าวน้อยพี่น้องครับพากันไปยิงเลยนี่ เฮ็ดห่านเฮ็ดห่าน เฮ็ดห่านเฮ็ดหยังขึ้นไปนั่งนี่ต้นนี่ขึ้นได้ได้สุเลยนี่ ขึ้นง่อยจอบยิงนี่ ตะกี้นี่ม่วนเลยครับพี่น้อง แต่ข้าเป็นบ่าวน้อยดอกว่า สมือบ่ได้เฮ็ดคือเก่าแล้วล่ะปืนแก๊ปก็บ่มีละถิ่มเบิดแล้ว แต่เป็นบ่าวน้อยปืนแก๊ปมีผู้ละบอกผู้ละบอกผู้ละตะกี้ซุมื้อนี่บ่ได้แล้ว เออ ซุมื้อหาปืนแก๊ปก็บ่มีโอ้โหสุเละบ่อนอยู่พุ่น พุ่นมองเงาไม้เจ้าพุ่น ซุมื้อปืนแก๊ปก็บ่มีแล้วถือเป็นของผิดกฎหมายไปเบิดแล้วซุมื้อนี่ สมัยตะกี้เป็นปืนการเกษตรเด้ม่วนคือหยังเด้ตะกี้ ยี่สิบปีย้อนหลังพุ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เบิดเอาสุดเบิด
<laughs> เบิดแล้วซุมื้อนี่ ปืนผาหน้าไม้ก็มีอยู่ปืนผาไปยิงหนูมีอยู่ เป็นตะคือบ่พี่น้องครับน้องแย่งสิเอาจะได้คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตะได้ปูได้ปลาพ่อถังขีบโลบ่ หรือจะได้วังคูแปงหน่อยนึงเนี่ย <laughs> เป็นตะคุมบ่กับน้องพันหาพี่น้องครับ เออ ห้วยเศร้าโลกันปลาคอปลาโลปลาคอยี่สิบโลได้ก็ห้วยโลละร้อยห้าสิบบ่ได้ปลาคอนั่น ยี่สิบโลก็สามพันบ่ได้กันมันขายนั่น แต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดขายพี่น้องเขาเฮ็ดปันพี่น้องกินนะครับ นั่นเองมันบ่อนอยู่นั่น
ผมใจความก่อน
เออตัวผมไงซ้ำนี่ก้อย <laughs> ตัวผมไงซ้ำนี่ก้อยอีกแล้ว กลางดงกลางป่า ก็มีหนองน้ำเนาะ ข้างบนเป็นไห้มันพี่น้อง ข้างพุ่นก็เป็นไห้มันท่านี่เป็นสวนยาง อยู่ห้องน่ะเป็นห้วยเป็นบ่นั่น ก่อไผ่หลายๆได้ห้วยนะครับสิลงไปห้วย แต่น้ำตัวนี้เพิ่นสิมาจากไห้นา นี่ครับไห้นาอยู่เทิงพี่ครับพี่ไห้นา เลยปลานี่เป็นไห้นาแล้วนะครับ น้องนี่อยู่กลางป่า กลางหน้ากลางห้วยพู้นแล้ว เอ้ยเขาท่าเนาะ เขาท่าพี่น้องเขาท่าอยู่ดิ เป็นตะคืออยู่ตรงเนาะแล้วมื้ออื่นตุ่มห่วมกันมา จวดจาดฟาดเบิ่ม นัดทีมงานกันมากับมื้ออื่นครับ
จัดทีมงานนี่ดี
มาพอกันอยู่หนองไปแล้วครับมื้ออื่น
ทีมงานจะเลยจะเลยเสีย
ใครอยากมาเล่นกะมาเล่นน้ำกันพี่น้องครับแฟนครับ เอฟ ซี เฮา นะครับมีหมองพูนว่าเทียดแคม เอาผาเอาหยังมาปูอยู่พุ่นแล้วครับแล้วก็ให้ผู้เฒ่าผู้โถเล็กๆน้อยๆอยู่ซุ่มนั่น ว่านะครับไว้สรุ่นนุ่มสาวเฮากะ ลงมาสูบหนอง นะครับหาหน่อไม้ทีเดียวนี่
มาได้วะเนี่ยนี่
ฮะ
หาน้ำใหม่ก็มาได้
เอาไม่ห้างนั่งใหม่ก็มาได้ว่าแต่นายพันว่า <laughs> แม่ห้างนั่งใหม่ก็มาได้พี่น้องครับมื้ออื่นเนี่ย มีหน่อไม้บ่พันอยู่เนี่ย
บ่บ่ที่ได้จุดเลย
โอ้
สร้างน้ำมัน
นี่นะครับ มื้ออื่นผู้ใดอยากมาเล่นกะเรียนเชิญพี่น้องเรียนเชิญนะครับเด้อบ่แม่นมาเล่นมากินข้าวปลาน้ำกัน กินข้าวปลาน้ำกันมา สูบหนองปลาน้ำกันนะครับเอาบรรยากาศอีสานบ้านเฮา นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเหมาไปขอเหมาเพิ่นนะครับ เพิ่นว่ามาพันหานะครับพี่น้อง สุเรว่าสิไปต่อให้จักพันหนึ่งกันบ่ได้เอาจักพันสอง นะครับกันเพิ่นว่าบ่ได้อีหลีก็เอาพันหาให้เพิ่นนั่นล่ะน้องใหญ่อยู่ เป็นตะคุมอยู่ดอก <coughs> นี่บรรยากาศกอไผ่นี่กอไผ่บ้าน น้ำหลายๆนี่ โอ้ว่ายังล่ะหันสองสองโกนกระดูติ <laughs> สองโกนหากระลอกว่า อื้อ นี่ เขาท่าอยู่พี่น้องเลย เพราะว่ากันปล่อยไว้คนนี้เดี๋ยวน้ำบกก่อน น้ำบกก่อนมันสิบ่ทันได้จูบมันสิเบิดอีหลี อ้าวโอเคเดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันกับทีมงานนะครับมื้อนี้ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่ามื้ออื่นสิมาสูบหนองปลา นะครับ เรียนเชิญแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้อยู่ใกล้แถวนี้อยากมาเล่นมาเยี่ยมมายามกับทีมงาน ยูทูบเบอร์ นะครับ ว่าสิเป็น นายพรานว่าสิเป็นสุเรว่าสิเป็นพลาเชียบไม้ นะครับมื้ออื่นสิมาลุยกันอยู่พี่นะครับ ทีมงานยูทูบเบอร์ช่องร้อยพาเลาะ ชาแนลนะครับเอามื้ออื่นมาพ้อกันอยู่หนองปลาพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องเด้อเรียนเชิญเรียนเชิญมื้ออื่นครับมาแต่เช้าเนี่ยอย่ามันบกบ่ทันคำ นะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องสบายดีอยู่ดีมีแห้งเรียนเชิญมื้ออื่นมาพ้อกันอยู่หนองปลานะครับเดี๋ยวสิมีแคมป์อยู่ตั้งพุ่นนะครับเอาถังน้ำแข็งเอาหยังมานั่งกินกันอยู่พุ่น นะครับผู้สูบก็สูบไป นะครับตกข้าวแรงมาน้ำบกเขาก็ลงลุยเลยบาดพี่น้องเอาเดี๋ยวจะได้ติดตามคลิปนะครับสำหรับท่านที่ สิมาก็เรียนเชิญนะครับท่านที่บ่มาก็รอเบิ่งคลิปก็แล้วกันพี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วไปแล้ว จวดจวด